คอนเสิร์ตดอกขนนกกับดอกไม้ปีนี้นะครับ เป็น duet ของเบิร์ดและสี่สาว สี่สาวเทเวศของเรา
อ่ะนึกว่าบางโพไม่ใช่นะ
คือมีตินามีใหม่แน่นอนนะครับ
ครับผม
เพราะว่าเป็น the original
ค่ะ
ดอกไม้ของเรายังไงก็ต้องมา แต่ว่า ก็ไม่ใช่ว่า เข้ามาปีนี้แล้วจะ น้อยกว่าปีที่แล้วไม่มี
ค่ะ
ครั้งที่สี่ก็จริงนะครับ แต่ว่า โอ้โห มันเลิศที่เห็นกันเมื่อกี้นี้นะครับ เป็นแค่น้ำชื่อเท่านั้นเองครับไปเห็นในคอนเสิร์ตปั๊บโอ้โห หนักกว่านี้หนักหนามากๆเลย
ไม่ใช่น้ำหนักนะเนี่ย
ไม่ใช่
อันนี้ก็
พยายามพยายามพยายามกันอยู่พยายามกันอยู่
ไม่ ค่ะค่ะ
และก็มีพี่ปุ๊
ค่ะ
พี่ปุ๊นี่เป็นคู่จิ้นของเบิร์ดนะครับ
นี่
คนเดียว คนเดียวเลยนะครับ
คนแรกคนแรก
แล้วก็เป็นคนแรกแล้วก็ ไม่บอกว่าพี่ปุ๊ทำอะไรก็ได้ทำอะไรก็ได้ แต่อย่าให้เหมือนที่อื่น
อ่าฮะ
พี่ปุ๊ก็เลยทำครับ
ยอมทุกอย่าง
ส่วนว่าจะเป็นอะไรนะครับ เดี๋ยว
มีเซอร์ไพรส์แน่
ต้องคอยดูกัน
ลองแคะกันนะครับลองแคะกันให้ได้
มันต้องว้าวกันบ้าง
ส่วน ในคอนเสิร์ตของเบิร์ดเนี่ยจะต้องมีน้องใหม่คนหนึ่ง ทุกคนก็จะรู้ว่าเขานะครับนั้นคือใคร ในตอนนี้ก็คือน้อง
ลีเดีย
ลิเดีย น้องลิเดียนะครับผม ร้องเพราะมากมากเป็นคนที่ร้องเพลงเพราะมากๆเลยนะครับได้ร้องเพลงคู่กันได้ร้องเพลงด้วยกันเป็นครั้งแรกครับ เป็นภาพรวมครับ
Yeah.
และแต่ละสาวนี่จะต้องมา duet กับพี่เบิร์ดมีโชว์ไฮไลท์เด็ดๆอะไรมาเล่าให้ฟังกันบ้างฮะเริ่มที่พี่ใหม่ก่อนครับ
เริ่มที่พี่ใหม่ใช่ไหมคะก็แค่มากับป๋าก็เด็ดแล้วค่ะ ทุกดอกไม้เด็ดหมดเลยนะคะ ก็บอกเลยว่าเราจริงๆก็ต้องใช้คำว่าเหมือนเรางัดทุกสิ่งทุกอย่างที่มันพิเศษพิเศษออกมา แต่ไม่อยากใช้คำว่างัดเพราะทุกอย่างมันกองรอกันอยู่มาตั้งแต่เนิ่นนานเพราะฉะนั้นพูดได้เลยว่า แค่ใหม่กับพี่นาซึ่งยืนพื้นกันอยู่ตรงนี้แล้วเป็นดอกไม้เจ้าเด็ดของพี่ขนาดนี้นะคะ
ใช่ครับ
แล้วยังมาเจอพี่ปูนชลีน้องลิเดียพูดได้เลยว่าใครที่มีตั๋วอยู่แล้วคุ้มแน่ๆคุ้มแน่ๆอันนี้ไม่ได้มาพูดเพื่อโฆษณานะคะ
คุ้มครับ
แต่ต้องการให้คุณเก็บบัตรดีๆ แล้วมันเลิศจริงๆครับ
ครับต่อไปครับ
ค่ะ
พี่ตินาครับเป็นไงครับพี่ตินา
ต่อไปครับพี่นี่นะครับ
ก็
เป็นไงบ้าง
อย่างที่บอกดีใจทุกครั้งที่ได้ร่วมงานกับพี่เบิร์ด
สวย
คู่จิ้นพี่ทำ
ค่ะ
โอ้ยมีซีนแบบนี้ด้วยนะเว้ยเฮ้ย
อย่างนี้ได้ไง เราไปจิ้นกันเองไม่ได้ใหม่
ค่ะก็จริงๆแล้วเนี่ยสำหรับคอนเสิร์ตขนนกครั้งนี้ก็เป็น อีกคอนเสิร์ตที่พิเศษมากสำหรับตินาแล้วก็เป็นคอนเสิร์ตที่จะต้องต่างจากคอนเสิร์ตที่ ก่อนหน้านี้ของตินา
ค่ะ
นะคะขนนกกับดอกไม้มันก็ต้อง duet เรื่องการร้องอยู่แล้ว แต่ว่าครั้งนี้
เป็น duet ครับ
เราจะมา duet เต้นกัน
ใช่ครับ
นะคะ ก็จะมาดูซิว่าใครจะเป็นคนที่จุดไฟบนเวทีได้ก่อนกัน
นี่
โอเค โอเค โอเคโอเค
พี่ลีนาบอกแล้วก็ถึงคิวพี่ปุ๊นะฮะมีอะไรมาโชว์บ้าง
พี่เหรอ
ครับ
ขึ้นมากับ
สู้เขา
ก็สู้อยู่แล้ว พี่เบิร์ดอุตส่าห์เป็นจิ้นแรกของเขาเลยขอบคุณพี่เบิร์ดก่อนแล้วก็ทีมงานด้วยที่เอาพี่ปุ๊มาเป็นดอกไม้อีกดอกหนึ่งนะคะพวกนี้เขาเป็นดอกไม้ในสวนในสวนพี่ดอกไม้ป่า แต่ป่าหน่อยเพราะฉะนั้นอย่าคิดว่าจะเคยเห็นพี่ปุ๊ เล่นเคยเล่นอะไรมาแล้วที่นี่จะไม่ที่นี่จะมีอะไรใหม่ที่มันจะต้องว้าวมันจะต้องไม่ธรรมดา เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยยอมเพราะว่าเนื่องจากว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้พิเศษมากๆแล้วพี่ถือว่าเป็นเกียรติมากๆเลย
มัน
มันจะต้องว้าว
งานนี้ทุกคนบอกให้ระวังพี่ปุ๊นะคะระวังพี่ปุ๊ดีๆค่ะ
ระวังพี่ดีๆ
costume นี่โอ้โห ห้องเพิ่มใครไม่รู้
พี่ยังนึกไม่ถึงเลย
เวลาผู้หญิงอยู่ด้วยกันเนี่ยมัน
โอ้โหแซ่บคอมพานีนะฮะ
เอาเป็นว่าอยากให้ทุกคนนะรอคอยจริงๆแล้ววันนั้นเราจะได้เจอกันว่า พวกเรามีอะไรทีเด็ดอ่ะพี่บู้นี่เด็ดจริงๆนะฮะบอกแค่นี้
เด็ดยังไงบ้าง
เด็ดจริงๆ
บอกได้ยังไงตัวเองไปดูสิ
บอกเขาไม่เด็ดสิคะ
เรายังไม่เคยทำตัวอย่างนี้มาที่ไหนมาก่อน
จิ้นกับพี่เบิร์ด
กับพี่เบิร์ด
โอ้โห
เปิดจากก็ French kiss ก่อนเลยค่ะ
ยังไงพี่เตรียม
จิ้นสุดเลยค่ะ
วันนี้มีออเดิร์ฟไหมครับไหนลองแบบเรียกน้ำย่อย จิ้นกับพี่เบิร์ดจิ้นกับพี่เบิร์ดมีซีนไหม
พี่ปูหรือใครคะ
ใครก็ได้
พี่ปูแทรกเข้ามาสิคะเขาอยากจะให้รู้ว่าทำตัวยังไงฮะ
แป๊บนึงก็
ครั้งนี้พี่เป็นคนที่เริ่มเลยที่เริ่มแล้วปกติพี่เบิร์ดก็จะแบบ นี่แค่น้ำจิ้ม
อย่าถามถึงพี่นะของพี่มันลงลึกอ่ะ
มันไม่กล้าสู้หรอกยังไง
ค่ะ
น้องเล็ก
น้องเล็กเลย
น้องเล็กครับน้องเล็กพี่หนูคนเราครับ
พี่เดียกังวลตรงไหน
ครั้งหนึ่งในชีวิตได้มาร่วมงานกับพี่ๆเขาก็ต้องทำให้มันดีที่สุดแล้ว energy ต้องมากสู้พี่เขาให้ได้นะคะคือ energy พี่เขาล้นล้นตลอด แล้วก็ดีมากๆได้รับแต่ positive energy ตลอดเวลา แล้วก็งานนี้มันจะมีเซอร์ไพรส์เยอะมาก มันจะมีซีนเด็ดๆเยอะมาก คือได้เห็นแล้วได้ เราจะทำแบบนี้จริงๆเหรอ ใช่ แล้วก็มี duet ที่เจ๋งๆทั้งนั้น แล้วก็เพลงต่างๆเนี่ยก็เป็นเวอร์ชั่นที่ทำใหม่ จะต้องเซอร์ไพรส์แน่นอนค่ะ
คืออยากจะบอกทุกคนว่าที่ยืนข้างๆเบิร์ดทั้งหมดเลยนะครับไม่ใช่ guest เลยนะครับ เป็น host นะครับ เป็น share host นะครับ เป็น host เหมือนเบิร์ดนะครับ นะครับ แต่ว่าพยายามทำให้ทุกคนมีความสุขให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ งานนี้ guest ของเราคือคนดูครับ
นี่ I like
อ้าว
เอามีไงถาม
ถามพี่เบิร์ดพูดสรุปฝากคอนเสิร์ตหน่อยครับ
อ้าวสรุปเหรอยังไม่ทันเฮียเลย
นี่ก็เซอร์ไพรส์แล้ว
โอเคครับ โอเค ก็คนที่ยังไม่มีบัตร ก็ สาธุ เบิร์ดพี่เบิร์ดไม่รู้ช่วยยังไงนะครับเพราะว่าคราวนี้เนี่ย เท่าที่เห็นอยู่นะครับว่ามันเกิดจากความรักจริงๆคือน้องน้องก็รักเบิร์ดพี่เบิร์ดก็รักกับเบิร์ดเพื่อนเบิร์ดก็รักเบิร์ดน้องเบิร์ดก็รักเบิร์ดและเบิร์ดก็รักทุกคนและทุกคนก็รักทุกคนมันจะเกิดอะไรขึ้นครับเมื่อพวกเราเป็นตัวแทนความรักของทุกคนมาให้ความเผื่อแผ่ความรักด้วยกันกันนะ ครับ
Dream for Love นะคะอย่า ลืม Dream for Love นะคะ
Dream for Love I love you
Yeah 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 เสีย
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณ